EX 15 ขีด คำนวณรายได้สุทธิ จะมาคำนวณที่เหลือนะคะ เราพิมพ์แค่นี้ จัดฟอนต์ ดูเส้นขอบตารางนิดนึง โอ้ เกินแฮะ เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวจะมาปรับเค้าโครง ให้มันเล็กลงมันจะได้พอดีนะคะ เสร็จอาจารย์ก็มาปรับ คลุมเพื่อจะผสานเซลล์ให้อยู่ตรงกลาง ใส่เส้นขอบตาราง แล้วก็จัดให้อยู่ตรงกลาง เราจะคำนวณค่าจ้างนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่าจ้างช่องแรกที่เราจะคำนวณ 1ใส่สูตรไว้ก่อนก็ได้ พิมพ์สูตร คำนวณเงินค่าจ้าง เท่ากับ จำนวนชั่วโมง คูณด้วย ค่าแรงต่อ ชั่วโมง 2 2คำนวณ เงินโบนัส โดยใช้หลักเกณฑ์ ดังนี้ ฟังก์ชัน if เงื่อนไขนะคะใช้ if ข้อที่ 1 2.1 ให้คิด 5% ของค่าจ้าง เงินค่าจ้าง คูณด้วย 5% 5% วงเล็บปิด สำหรับ ผู้ มีรายได้ตั้งแต่ 10,000 บาท ขึ้นไป อาจารย์ copy ลงมานะคะ เขียนพิมพ์ ให้คิด 10% ของค่าจ้างคูณตัวนี้ 10% สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า 10,000 บาท ทีนี้ก็มาใส่สูตรนะคะ พิมพ์สูตรก่อนเลย เครื่องหมายดอกจัน เอ้ย เครื่องหมาย single quote ถ้า วงเล็บ ถ้า รายได้รวม ถ้า เงินค่าจ้าง เงินค่าจ้าง มากกว่า 10,000 ก็ให้เอาเงินค่าจ้าง ไปคูณกับ 5% คอมมา ถ้า เงินค่าจ้าง น้อยกว่า 10,000 ก็ให้เอาเงินค่าจ้างไปคูณกับ 10% วงเล็บปิด 2 อัน 1 1 2 นี้นะคะ สูตร 3 สิ่งที่เราจะคำนวณคือ คำนวณ รายได้รวมเท่ากับ เงินค่าจ้าง บวกกับ โบนัส 4 คำนวณ ภาษี โดยคิดจาก 10% ของเงินรายได้รวมภาษีเท่ากับ รายได้รวมคูณ 10% 5 จุด เท่ากับ รายได้รวม ลบภาษี 6 จุด คำนวณ รายได้สุทธิ โดยใช้ ฟังก์ชัน sum เราจะคำนวณทั้งหมด 6 ช่องนะคะ เรามาดูอันแรกก่อนแล้วกัน เงินค่าจ้าง เงินค่าจ้างก็คือเราต้องเอาจำนวนชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็มาคูณค่าแรงต่อชั่วโมง เราก็จะได้ว่าเราได้ค่าแรงค่าจ้างเท่าไหร่ ดังนั้นก็ใส่เครื่องหมายซิกมาเลย หรือจะใส่สูตรเท่ากับ sum ตามด้วยช่องนี้คูณถึงช่องนี้นะคะ ดังนั้นเราก็คูณ2ช่องนี้บวกกันใช่ไหมกด enter ก็ได้ 400 บาท นะคะ ไม่ถูกนะคะ คูณใส่เครื่องหมายคูณ นะคะเอาใหม่นะคะอุ้ย ดอกจัน ไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาช่องนี้นะคะเอาค่าจำนวนชั่วโมงคูณด้วยค่าแรง แค่นี้นะคะง่ายกว่า ไม่ได้คือเราจะก็ต้องเอาไปคูณนะคะแล้วก็ทีนี้ใส่คอมมา จัดรูปแบบเซลล์ ตัวเลขคอมมาตัวเลขตัวจำนวนเต็ม ตกลง ทีนี้สูตรคำนวณเงินโบนัส เราจะใส่ if ใช่ไหมคะนักศึกษาดูนะคะสูตรคำนวณเงินโบนัสให้นักศึกษาใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็พิมพ์ถ้าวงเล็บ ถ้า e 5น้อยกว่า 10,000 ให้เอา e 5ไปคูณกับ 10% ว่าอยู่พิมพ์ตกตรงไหน สูตรใหม่นะคะถ้า นี่นะคะเงินค่าจ้างมากกว่า 10,000 ให้เอาเงินค่าจ้างไปคูณ 5% ถ้าเงินค่าจ้างน้อยกว่า 10,000 ให้เอาเงินค่าจ้างไปคูณกับ 10% นะคะ ถูกไหมฮะ ได้เงิน 40,000 ถูกแล้ว ใส่เครื่องหมายคอมมา ต่อมาช่องรายได้รวม รายได้รวมคือเอาเงินค่าจ้างบวกกับโบนัส เท่ากับ เงินค่าจ้างบวกโบนัส ก็เป็น 42,000 Copy สูตรลงมา ต่อมาภาษี ภาษีได้แก่คิดจาก 10% ของรายได้รวม 10% ของรายได้รวมก็เท่ากับ เอาช่องรายได้รวม คูณ 10% ก็คือ 4,200 คลุมเลยละกัน ทำให้มันเป็นที่มีเครื่องหมายคอมมา ขั้นหลักพัน รายได้สุทธิคือ ใช้ฟังก์ชัน sum รายได้สุทธิ ไม่ถูกนะ พิมพ์ตกไปช่องไหนหรือเปล่า รายได้สุทธิ คำนวณเงินรายได้สุทธิโดยใช้ฟังก์ชัน sum รายได้รวมไม่ถูก ข้อ 6 ไม่น่าจะมี คำนวณเงินรายได้สุทธิเท่ากับ เอารายได้ทั้งหมดลบกับภาษีก็จะเป็นเงินสุทธิที่เราจะได้รับ ช่องที่ 6 มาจากไหนวะ คำนวณเงินรายได้สุทธิ อ๋อ อันนี้อันสุดท้ายค่ะ รวมรายได้สุทธิใช้เครื่องหมายซัม นี่ก็เงินที่จะต้องจ่ายค่าจ้างค่าแรงนะคะ ดูนะคะ อธิบายสูตรนี้หนึ่ง 6 ช่องนี้หนึ่ง ค่าแรง เงินค่าจ้างก็คือเราทำงานได้กี่ชั่วโมง ค่าแรงชั่วโมงละเท่าไหร่ เราก็มาคูณกัน เราก็จะได้เป็นเงินค่าจ้าง ทีนี้โบนัสก็คิด ถ้าเกิดเรา 5% ของค่าจ้างนะคะ ก็คือเอามาคูณสำหรับคนมีรายได้ตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปได้ 5% ถ้าน้อยกว่า 10,000 ให้ 10% ดังนั้นเราก็มาใส่เงื่อนไขว่าถ้าค่าจ้างมากกว่า 10,000 ให้เอาไปคูณ 5% ถ้าน้อยกว่า 10,000 ให้เอาไปคูณ 10% นะคะ ตามสูตรนี้ ทีนี้รายได้รวมก็คือเอาเงินค่าจ้างบวกกับเงินโบนัสก็เป็นรายได้รวม เราได้รวม 42,000 แต่เราต้องไปเสียภาษี ภาษีคิด 10% ของรายได้รวม ก็เอาไปคูณ 10% รายได้สุทธิเท่าไหร่ก็คือเอาเงินที่ได้ลบออกเงินภาษี ดังนั้นก็เป็นอะไรคะ G5 ลบ H5 G5 ลบ H5 เสร็จแล้วก็ copy สูตรลงมาแค่นั้นเองนะคะ โอเค เรียบร้อย